เด็นบนโลกโซเชียลมีเดียเป็นไวรัลแล้วติดแฮชแท็กแล้วตอนนี้นะ
อ่า สักสองวันได้แล้วแหละ
ใช่เซฟทับลานเป็นไงคุณรุตครับ
ครับ อ่าก็ประเด็นนี้ปรากฏว่ามันมีมติเรื่องของการที่จะไปแบ่งที่ดินนะครับของในอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยนะครับและเป็นอุทยานมรดกโลกด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะนำมาให้เกษตรกรทำมาหากินกันก็ไม่ใช่น้อยเลยเห็นว่าเกือบเกือบสองแสน
อืมอืม
สองแสนกว่าสองแสน
ครับ
สองแสนไร่
ใช่
อ่ากว่าๆนี่นะฮะ
อืมครับ
เออยังไม่ทันได้เข้าครม.หรือว่าอะไรเลยแค่การทำประชาพิจารณ์
อืม เท่านั้น
หลายคนก็ออกมาคัดค้านกันเลย
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะนี่นะฮะมีกลุ่มของเหล่าศิลปินก็ได้ออกมาติดแฮชแท็กนะฮะอย่างเช่นคุณติ๊กเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ติ๊กเจษฎาภรณ์นะ
คุณติ๊กเจษฎาพรผลดีก็ได้ออกมาโพสต์ใน
อ่า
X เนี่ยนะฮะว่า save ทุกป่าขณะที่คุณแท่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัวว่าผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองขอ save ป่าทับลานอีกคนนะครับ
อืม
คุณอัคอัครรัตน์นิติมิตรชัยนี่นะฮะนิมิตชัยเนี่ยก็ออกมาแสดงนะครับ บอกว่าตัวเองเนี่ยขณะกำลังปลูกป่าพร้อมติดแฮชแท็ก save ป่าทับลานเช่นเดียวกัน และก็เขียนข้อความแคปชั่นว่า
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในเขตป่าทับลานและซ้อนทับกับที่ดินสปก.ทำกินมาแล้วมีพื้นที่กว่า ห้าพัน ห้าหมื่น ห้า ห้าหมื่นแปดพัน ไร่นี่นะฮะ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่สองก็อยู่ก่อนมติครม.สามสิบ มิยอปีสี่สิบเอ็ดถึงปีห้าเจ็ด
อืม
สำรวจการใช้มาตราหกสิบสี่พรบอุทยานก็สำรวจไว้หมดแล้วเช่นกันก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน ไร่
ครับ
ขณะที่กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มของรีสอร์ทกว่า สี่ร้อย คดีก
อืม็
มีคดีที่สิ้นสุดและยังอยู่ระหว่างทางก็มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ก็จะได้ประโยชน์จากการเพิกถอนป่าตรงนี้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนอกจากกลุ่มเหล่าศิลปินดาราแล้วกลุ่มนักอนุรักษ์
อืม อืม
หรือแม้แต่มูลนิธิสืบนาคเสถียรเขาก็ออกมาคัดค้านเช่นเดียวกันคุณบอมครับ
ครับ อืม ครับผมกรณีอย่างนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นมีภาพของคุณตั๊กบงกชด้วยนะขวัญใจของคุณรุตเองนะครับก็ออกมาโพสต์ใน
ครับ
ไอ จี ด้วยเช่นเดียวกัน
เขามีครอบครัวแล้วนะ
อ่าเขามีครอบครัวแล้วแต่ก็เราก็เป็นแฟนคลับเขาก็ได้นี่คุณรุตถูกไหมอ่าไม่ผิดคุณรู้ไหมว่าการไม่มีป่ามันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าพวกเราจะเดือดร้อนเท่านั้น
ครับ ได้ได้ครับ ครับ ใช่
แต่พวกคุณก็จะเดือดร้อนไปด้วยอันนี้คุณตั๊กบงกชบอกไว้นะ
อ่า
เพราะว่าป่าจะสร้างความสมดุลให้กับประเทศไทย
ครับ
และสัตว์ทั้งหมดจะไม่มีที่อยู่
อืม
ถ้าไม่มีป่า
ใช่
เวลาสัตว์เป็นโรคภัยไข้เจ็บเขาจะสามารถรักษาตัวเองจากธรรมชาติเวลาอยู่ในป่าอยู่แล้วแต่ถ้าเขาเข้ามาในเมืองเขาจะมาแพร่ให้กับพวกคุณใครๆก็อยากมีเงินทั้งนั้น
ครับ
ฉันก็อยากมีเงินแต่มนุษย์ควรจะรู้จักความพอดิบพอดีเพราะว่าเวลาเห็นเงินแล้วมักจะมีความโลภมากเงินมันมีมนต์สะกดทำให้คนนั้นเลวมากมายแต่ช่วยกรุณามีสติในเรื่องนี้หน่อยเถอะ
อืม
คุณมีเงินแล้วลูกหลานคุณกับคุณก็ต้องอยู่เมืองไทยเพราะอะไรเพราะคุณชอบหากินกับเมืองไทยใช่หรือเปล่าเมืองไทยหากินได้ง่ายกว่าเมืองนอกหรือไง
ครับ โอ้โห
มีเงินแต่ไม่มีอากาศดีประเทศร้อนหนักลูกหลานคุณจะวิ่งเล่นในบ้านได้หรือเปล่า
อืม
มันไม่ใช่แค่พวกเรานะพวกคุณด้วยเพราะฉะนั้นอย่าทำลายดิ
อืม
กินแต่พอดีแล้วไปทำลายบ้านของสัตว์ไปทำลายความสมดุลมันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรทำเลย
ครับ
อายุก็ไม่ถึงร้อยปีจะโลภมากกันไปทำไม
เออ
ถึงบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้เพื่อลูกหลานลูกหลานอาจจะด่ากลับก็ได้ว่าคุณกำลังทำให้พวกเขาเดือดร้อนเพราะว่าพวกเขาต้องการอากาศต้องการวิ่งเล่นต้องการน้ำสะอาดท่อที่ไม่มีความเหม็นเน่าต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
คุณเข้าใจหรือเปล่าเรื่องนี้มันเป็น
เออ
กุศโลบายง่ายๆ คุณตั๊กก็บอกว่าเพราะฉันเชื่อว่าเงินที่พวกคุณกินกันน่ะลูกหลานคุณน่ะไม่จนหรอก
อืม
คุณควรจะตระหนักให้รู้ด้วยว่าคุณกำลังทำลายตัวคุณเองด้วยไม่ใช่แค่ทำลายคนอื่นคิดเยอะๆหน่อยจะทำอะไรและการเอื้อประโยชน์ให้กับคนอื่นที่เขาไม่รู้ดำรู้ดีกับเราเขามาทำธุรกิจแค่ในบ้านเราแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในที่ของเราเขาไปอยู่ในที่อุดมสมบูรณ์คุณคิดว่าชีวิตของคุณมันจะต้องมีอากาศที่ดีน้ำที่ดีใช่หรือเปล่า
อืม
เงินอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตหรอกคิดเยอะหน่อยแล้วก็แฮชแท็กนะครับเซฟทับลาน
โอ้โห เรียกได้ว่าคุณตั๊กบงกชเนี่ยร่ายยาวเลย
แรงแรงแรงมาเลยครับ
คอมเมนต์ยาวเลย
ครับ
นะฮะแต่ คอมเมนต์ของคุณตั๊กเนี่ยมันจะดังไปถึงรัฐบาลไหมอันนี้เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้ครับคุณบอมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าว V6 News ของเราเนี่ยนะฮะก็ได้ติดต่อเพื่อที่จะไปพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
อืม
ซึ่งท่านก็เป็นผอ.สำนักอุทยาน
อ่าดูแลอุทยานนะ
ก็ปรากฏว่าท่านก็บอกว่าติดภารกิจก็ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์มา
ครับ ครับ
ว่าเรื่องนี้ นอกจากท่านจะออกมาคัดค้านแล้วเนี่ย แนวทางมันจะไปยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านหน่อยนะ
อืม อ่ะเชิญครับ
ครับ
ครบทุกกระบวนการแล้ว แล้วก็ถือว่าเราไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่ว่าจะต้องกันพื้นที่ สองแสนหก ให้กับสปก.ไปดำเนินการครับ ก็ทุกวันนี้เราเห็นแล้วว่า กฎหมายซึ่งมีใช้บังคับเนี่ยเราไม่ได้ใช้กฎหมายโดยตรงแล้วก็ กลุ่มบางกลุ่มคนบางคนซึ่งรู้ช่องกฎหมายแล้วก็ใช้ช่องว่างของกฎหมายแล้วก็บางบางครั้งก็แอบ แอบเขาเรียกลักหลับของกฎหมายเนี่ยดำเนินการในช่องช่องทางที่ก็สามารถไปได้ก็ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ากรรมาธิการผ่านครม.แล้วก็ออกบังคับใช้เป็นมติครม.วันที่สิบสี่ มีนาหกหก ก็ทำให้เกิดผลตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอาศัยประชาชนต้องอาศัย คนทั่วไปซึ่งผมเชื่อว่าหัวใจก็ยังอยากให้มีพื้นที่ป่ามากขึ้น การดูแลพื้นที่ป่าก็ยังให้ขอคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าถ้าประชาชนส่วนใหญ่ มีความเห็นไม่เห็นด้วยคัดค้านในการที่จะเฉือน สองแสนหก ออกเนี่ย ผมเชื่อว่ามติคณะรัฐมนตรีแล้วก็คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ย จะนำต้นทุนตรงนี้ไปนำเสนอเพื่อที่จะให้ ครม.เนี่ยมีมีการตั้งพิจารณาใหม่แต่ผมเชื่อว่ามีผลครับมีผล คือก็อยากอยากขอบคุณนะนะแต่ในส่วนหนึ่งก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยบางคนก็อาจจะอ้างว่าชาวบ้านอยู่มาก่อนอันนี้ผมเรียนเลยว่า ราษฎรที่อยู่มาก่อนเนี่ยเรา เราก็พยายามจะชี้แจงก็ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ท่านไปอยู่ก่อนประกาศอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันมี มันมีพระราชบัญญัติพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ซึ่งบุคคลใดไม่ได้มามีตามเอกสารที่ดินเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมาย แล้วก็ประกาศเป็นป่าสงวน ตั้งแต่ศูนย์หก ต่อยาวมาจนถึงศูนย์เก้ามาถึงหนึ่งห้าประกาศอุทยานสองสี่แต่ก่อนหน้านั้นที่ก่อนที่ท่านไปอยู่เนี่ยในพื้นที่ป่าบริเวณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยก่อนประกาศอุทยานเนี่ยนั่นถือว่าท่านทำผิดกฎหมายบุกรุกป่ามาก่อน
ค่ะ
ทีนี้อุทยานก็พยายามที่จะแก้ไขโดย มี ร่างพระราชบัญญัติตัวใหม่ก็ประกาศใช้แล้วเมื่อปีหกสอง ก็มีมาตราหกสิบสี่ มาตราหกสิบสี่นี้แหละครับที่จะคุ้มครองราษฎรที่ บุกรุกป่าหรือว่ามีที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ทำกินอยู่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เลยใช้มาตราหกสิบสี่เนี่ยคุ้มครอง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อดีแต่ว่าราษฎรส่วนใหญ่ไม่ทราบ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะ ใช้ช่องทางอ้างว่า มีนักวิชาการบางคนก็อ้างว่าเป็นการ พูดในฝ่ายเดียวไม่เห็นแต่จริงๆแล้วเราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแต่เมื่อเป็นประเด็นแล้วอยากจะชี้แจงผ่านตรงนี้ด้วยครับ
อ่านั่นนะครับนอกเหนือจากเสียงสัมภาษณ์จากท่านผอ.สำนักอุทยานแล้วแล้วก็บรรดาสื่อต่างๆนะ
ครับ ครับ สื่อโซเชียล
โซเชียลก็ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีการออกมานำภาพสัตว์พร้อมมีป้ายเป็นโค้ดคำพูด
อ่า
ที่จะเซฟทับลานด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
อย่างเมื่อสักครู่มีน้องลิงนะคราวนี้ก็มี
อ่าไล่เอาเอาตามที่เห็นก่อนนี่นะ
อ่า
อันนี้เสือ
ไปเสือไปบอกอย่าทำร้ายทับลานคือบ้านของเราอย่าทำลายบ้านเรานี่น้องกวางออกมานะ
อ่า เออ อย่าทำร้ายบ้านเราอ่า ครับ
นะครับอ่าน้องมังกี้น้องลิงนี่นะครับชิมแปนซีก็บอกว่ามนุษย์ได้โปรดสงสารพวกเราเถอะ
ครับ อืม
นะครับอย่าทำร้ายพวกเราเลยน้องลิงก็บอกอย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับมีเต่าด้วยบอกว่าเรารักทับลาน
อ่า
นี่ออกมายืนอย่างนี้นะครับ
ครับ
เเต่าไม่รู้จะถือป้ายเองหรือเปล่า
ใช่
<laughs> นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสิ่งสะท้อนแหละอย่างพี่เสือเนี่ยครับก็บอกเลยบอกมนุษย์อย่าทำลายบ้านเราเลยครับ
อ่า
นะครับ
ใช่ใช่
เออนะครับนี่คือสิ่งที่บอกมาสะท้อนและเป็นภาพที่กินใจเป็นภาพที่บรรยายข่าวได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับในเรื่องนี้เพราะบอกว่าอุทยานแห่งชาติตอนนี้เนี่ยป่าไม้ในบ้านเรามันจะค่อยๆค่อนข้างที่จะร่อยหรอลงไปทุกขณะแล้ว
ครับ อืม
มันจะแทบจะเป็นเขาหัวโล้นไปแล้ว
ครับ
นะครับและการไปบุกรุกอุทยานแห่งชาติแบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างมากอย่างที่ศิลปินดาราหลายๆท่านที่ออกมาแสดงเป็นเสียงสะท้อนออกมาเนี่ยมันชัดเจนว่า
อืม
สัตว์ป่าเหล่านี้เขาต้องการที่อยู่อาศัยของเขา
ครับ
คุณไปเผาไปทำลายไปบุกรุกบ้านของเขาเขาก็ต้องมาบุกรุกพื้นที่เมืองสัตว์เหล่านี้ก็ต้องมีเรื่องของเชื้อโรคเชื้ออะไรนานาเพราะเขามาอยู่อาศัยในที่ของคนนอกเหนือจากอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองและตัวเราเองแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันมีเรื่องของเชื้อโรคที่ตามมาด้วย
ใช่เอาละ
นะครับ
เรื่องนี้ นับว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้รัฐมนตรีที่เขาดูกระทรวงเนี้ย
อืม ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม ครับ
บอกว่าเดี๋ยวรอการทำประชาพิจารณ์จบก่อนนะประมาณกลางเดือนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยสรุปกันว่ายังไง
ครับ อืม ครับ
แต่ตอนนี้กระแสมันมันไปเยอะแล้ว
อืม
ว่าจะถูกเฉือน เนื้อที่อุทยานทับลานเนี่ยไปให้กับกลุ่มเกษตรกร
ครับ
ก็แน่นอนละเกี่ยวกับอุทยานเกี่ยวกับพื้นที่คนจะมองเสียไม่ได้เลยเรื่องเกี่ยวกับนายทุน
อืม อืม
เออสุดท้ายแล้วจะไปตกอยู่กับมือนายทุนหรือไม่
กลุ่มเกษตรกรนี่เป็นแค่กลุ่มคนอักโดนกล่าวอ้างหรือเปล่าเอามาอ้างแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุนโดยเฉพาะต่างชาติที่จะมาลงทุน
เออ เออ แต่เป็นเกษตรกรที่ผูกไทยอ่ะ
อ่า <laughs> อ่าไม่เคยลงพื้นที่ใช่ไหม
อ่านั่นคือนายทุนไงใช่ไหม ใช่
อืมไม่ใช่เจ้าของทุนด้วยกันเอง
ใช่
นะครับ